ที่เราทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยหลายๆคนลองยีเป็นไปไม่ได้ปัจจุบันนี้เนี่ยพวกท่านทำให้คำสบประมาทนี้ไม่มีแล้ว เราเป็นโบรกเกอร์ดีเด่นที่คปภ.ยอมรับเรา ผมฝาก ให้ท่านนะทุกคน ช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับ
ผมอยากให้ทุกท่านมองความโชคดีนะครับ ที่ท่านได้เข้ามาร่วมในเครือข่ายบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์
ผมเพิ่งได้รางวัลอันทรงเกียรติจากคบ
ยินดีกับบริษัท
ภาพที่
ศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัดค่ะ
ผมเห็น คุณนวพร เดินขึ้นไปรับนั่นคือความภูมิใจที่เงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้